สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีหมู่ๆ พวกๆ หลายๆ เฮ็ดเฮือนน้อยไว้ถ้าขายกาแฟ ขายเค้ก ขายผัก ขายผัก ปลูกผักได้ก็จะมาวางขายนำเขา ขายกาแฟ แต่ว่าบ่เห็นหน้าคนเด้อตอนนี้ บ่มี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ยายนำแหน่ ยายก็ปลูกผักเอามาขายนี่คือกัน เขาเฮ็ดแล้วก็จะมาวางขายนี่